สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเอ่อที่น่าสนใจมากๆ เรื่องจิตจบกิจนะคะ ก็คือสภาวะที่ว่ากันว่า ทุกข์มันดับไปหมดแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีกแล้ว ซึ่งเราได้ข้อมูลมาจากเอ่อการถามตอบในช่อง YouTube พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ค่ะ
ครับผม เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากครับ
ประเด็นหลักๆ ที่ผู้บรรยายน่าจะเน้นย้ำคือเหมือนกับว่า เราต้องเข้าใจว่าตัวเราจริงๆ เนี่ยไม่ใช่ร่างกาย ไม่ใช่ความคิดหรืออารมณ์ แต่คือจิต
อือฮึใช่ครับ
ที่เป็นธาตุรู้บริสุทธิ์ที่แค่มาอาศัยไอ้สิ่งที่เรียกว่านามกับรูปชั่วคราวเท่านั้นเอง
ใช่เลยครับ และปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเรามักจะเอ่อหลงไปยึดว่าไอ้นามรูปเนี่ยคือตัวเราจริง ๆ ของเราจริง ๆ การคุยกันวันนี้ก็จะพาไปดูกันว่า แล้วไอ้ความยึดมั่นเนี่ยมันจะคลายไปได้ยังไง แล้วสภาวะสุดท้ายที่ว่าจิตจบกิจเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งก็มีอุปมาที่น่าสนใจมากคือเรื่อง แกงหม้อใหญ่ครับ
อ๋อ แกงหม้อใหญ่ อันนี้น่าสนใจค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าเออมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง
ครับเขาเปรียบการเดินทางในสังสารวัฏเหมือนเราแบบว่าพยายามจะปรุงแกงหม้อใหญ่ให้อร่อย ส่วนประกอบต่างๆ หม้อน้ำผักเนื้อ เครื่องปรุงเนี่ยก็เหมือนนามรูปที่เรามาอาศัยอยู่
อือหือ
แต่สิ่งที่ทำให้แกงอร่อยจริงๆเนี่ยเออมันไม่ใช่แค่ส่วนประกอบไงครับ
อืม
แต่มันคือหัวใจของคนปรุง หรือพ่อครัวที่รู้จริง เหมือนเวลาแม่ทำให้ลูกกินนะครับทำด้วยใจยังไงก็อร่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเรามัวแต่ไปกังวลกับหม้อกับผักกับเนื้อ คือนามรูป แต่ลืมไปว่าใครเป็นคนปรุง หรืออาจจะยังไม่ได้แบบว่าจุดไฟปัญญาขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ ใช่เลย เราเหมือนติดอยู่ในหม้อแกง ปรุงเท่าไหร่ก็ไม่ถูกใจสักที เพราะว่าจิตเราเนี่ยที่เข้ามาอาศัยนามรูปเพื่อเรียนรู้ตัวเอง ดันกลับไปหลงยึดติดมันแทน ก็เลยขาดความเข้าใจที่แท้จริง หรือพ่อครัวที่รู้สูตร แล้วก็ยังขาดไฟ คือปัญญาที่จะทำให้การปรุงมันสมบูรณ์
แล้วทางออกจากหม้อแกงหรือวังวนนี้คืออะไรคะ เหมือนจะเน้นเรื่องการเข้าใจตัวตนจริง ๆ ของเรา
ใช่ครับ หัวใจเลยคือการตระหนักรู้ให้ได้ว่าเราเนี่ยคือจิตธาตุบริสุทธิ์ที่มันว่างใส ไม่มีรูปร่าง ไม่ใช่นามและรูปที่เราอาศัยอยู่
อือหือ
นามรูปพวกนั้นน่ะมันเป็นแค่อนัตตา คือสภาวะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และก็ดับไปตามเหตุปัจจัย มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริง ๆ
การตระหนักรู้แบบนี้ที่เรียกว่าเห็นธรรมในธรรมนะคะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ มันเหมือนกับการที่เราแค่เห็นความคิดอารมณ์เกิดดับหรือเปล่าคะ
คล้ายๆครับ แต่ลึกซึ้งกว่านั้น คือมันไม่ใช่เราที่เป็นคนไปเห็นนะครับ แต่มันเป็นธรรมชาติของจิตเองที่รู้แจ้งขึ้นมา มันเห็นสภาวะอนัตตาของนามรูปโดยตรงเลย ในคำบรรยายเขาก็เล่าประสบการณ์นะ ที่แบบขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณเนี่ย มันสลายตัวไปเองเลย
โห
เหลือแต่จิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเลย เป็นความเข้าใจที่แบบเกิดขึ้นมาเลย เปลี่ยนมุมมองไปเลย
ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ แล้วพอพูดถึงสภาวะสุดท้ายที่เรียกว่าจิตจบกิจเนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงกันแน่คะคำอธิบายบอกว่าพอรู้แจ้งแล้วก็จะคลายจากความยึดถือหมดเลย ไม่กลับไปเกาะเกี่ยวอีก
ครับตามคำอธิบายในช่องนั้นนะ สภาวะจิตจบกิจก็คือ สภาวะที่จิตเป็นอิสระเต็มที่แล้วครับ ไม่มีการกลับมาเกิดอีกแล้ว เพราะมันไม่มีเชื้อไม่มีความยึดมั่นในนามรูปหลงเหลืออยู่เลย มันเป็นความบริสุทธิ์ล้วนๆที่แบบแผ่ไปทั่วไม่มีขอบเขต
ไม่มีขอบเขต
ใช่ครับ ในสภาวะนั้นเนี่ยไม่มีเสียง ไม่มีภาพ ไม่มีอารมณ์ ความจำหรือแม้แต่การรับรู้แบบที่เราคุ้นเคยเลย
ค่ะ
มันไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไม่มีอะไรนะ แต่มันคือความเต็มเปี่ยมของความบริสุทธิ์ ที่ทุกอย่างมันสงบลงไปเอง ไม่ต้องปฏิบัติอะไรต่อแล้ว เพราะมันจบกิจแล้วจริง
โห ฟังดูเป็นสภาวะที่เหนือจินตนาการจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้ามีคนสนใจอยากจะเข้าถึงสภาวะแบบนี้บ้าง คำแนะนำในเนื้อหามีว่ายังไงบ้างคะ
ๆ ครับ ปัจจัยสำคัญที่เขาเน้นย้ำมากเลยคือ การได้ฟังธรรมจากผู้รู้แจ้ง ที่เรียกว่าปราชญ์หรือพุทธะ คือท่านเหล่านี้จะสามารถชี้ตรงมาที่สภาวะจิตเดิมแท้ได้เลย และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือการตั้งสัจจะ
สัจจะ
ครับ สัจจะคือความตั้งใจอันแน่วแน่เด็ดเดี่ยวว่าเอ่อเราจะขอยุติการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ จะตื่นรู้ให้ได้ในปัจจุบันขณะนี้แหละ เขาบอกว่าจิตที่มีสัจจะกำกับเนี้ยจะมีพลังดึงดูดให้เกิดความเข้าใจแล้วก็ก้าวหน้าได้เร็วขึ้น
อ๋อ เข้าใจค่ะ มีพลังนำพาไป แล้วก็มีประเด็นเรื่องคลื่นในการถ่ายทอดธรรมด้วยใช่ไหมคะ ที่เปรียบเหมือนคลื่นวิทยุ
ใช่ครับ เป็นการอธิบายว่าจิตที่บริสุทธิ์ของผู้รู้แจ้งเนี่ยเอ่อสามารถแผ่กระแสแห่งปัญญาออกมาได้ เป็นพลังงานละเอียดอ่อนที่ผู้ฟังซึ่งมีจิตเปิดรับ แล้วก็มีสัจจะตั้งมั่นเนี่ยสามารถรับรู้ได้ เกิดความเข้าใจในระดับจิตได้โดยตรงเลย
แม้ว่าจะมองไม่เห็น
ใช่ครับ แม้ไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยใจ เหมือนคลื่นพลังงานต่างๆ ที่เรารู้ว่ามีอยู่จริง แต่เรามองไม่เห็นนั่นแหละครับ
น่าทึ่งมากค่ะ สรุปแล้วการเดินทางสู่จิตจบกับจิต หรือการพ้นทุกข์จริง ๆ เนี่ย ตามแนวทางนี้ก็คือ การเปลี่ยนมุมมองจากที่เคยยึดมั่นในนามและรูป มาเป็นการตระหนักรู้ถึงจิตที่เป็นผู้มาอาศัยชั่วคราว แล้วก็เข้าใจความเป็นอนัตตาของทุกสิ่งที่เราเคยยึดถือไว้
ครับผม กุญแจสำคัญคือตรงนั้นเลยครับ การเข้าใจอนัตตา
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่น่าชวนให้เราเออลองขบคิดกันต่อก็คือว่า หากว่านามและรูปที่เราเคยเชื่อมั่นว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเนี่ย แท้จริงแล้วมันเป็นแค่สภาวะชั่วคราวเกิดขึ้นดับไป เป็นอนัตตาไม่มีแก่นสารอะไรให้ยึดถือจริง ๆ และความขัดแย้งต่างๆ การแบ่งเขาแบ่งเรา ความทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดจากการที่เราพยายามปกป้องตัวตนความคิดหรือความเชื่อของเราเนี่ย มันจะเหลือความหมายที่แท้จริงอะไรบ้างในมุมมองแบบนี้ แล้วการที่เราค่อยๆ ซึมซับความเข้าใจเรื่องอนัตตาแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะส่งผลต่อการมองโลก การปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง